จริงๆการแข่งขันกีฬาหรือไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะมันไม่ควรมีการแบ่งเพศเพราะว่าค่าของคนอยู่ที่ผลของงานดังนั้นไม่ว่าจะเพศใด รูปร่างลักษณะอย่างไรทุกคนต้องมีความเท่าเทียมกันค่ะดังนั้นอยากให้คุณเปิดใจแล้วคุณจะรู้ว่าเพศเพศอย่างพวกเราจะสร้างความสุขให้กับคุณค่ะ
ไม่ชอบเอาเปรียบเทียบแข่งขัน สู้กันซึ่งหน้าอย่าลับหลัง มัวส่วนตัวเบื่อเหลือกำลัง เกลียดชังการเล่นเห็นแก่ ตัว ฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ
ตามโครงการแข่งขันกีฬาเยาวชนและประชาชนประจำตำบลสี่เหลี่ยม เพื่อต่อต้านยาเสพติด อบต.สี่เหลี่ยมครั้งที่สิบสี่ประจำปีพ.ศ. สองห้าหกห้า โดยมีวัตถุประสงค์ของการจัดงานดังต่อไปนี้ หนึ่ง เพื่อส่งเสริมเด็กเยาวชน และประชาชน ให้รู้จักใช้เวลาว่างให้เป็นประโยชน์ ด้วยการออกกำลังกายเล่นกีฬา ทำให้สุขภาพร่างกายสมบูรณ์แข็งแรง มีน้ำใจเป็นนักกีฬารู้แพ้รู้ชนะ รู้อภัย และสิ่งสำคัญ คือเด็กเยาวชนประชาชนได้ห่างไกลยาเสพติด และแหล่งอบายมุขต่างๆ สอง เพื่อส่งเสริมให้เด็กเยาวชนและประชาชน มีความรู้ความเข้าใจในกฎกติกา มารยาท ตลอดจนวิธีการเล่นกีฬา ต่าง แต่ละประเภทที่เกี่ยวข้อง ได้ ถูกต้องตามหลักสากลยิ่งขึ้น สาม เพื่อเสริมสร้างให้ประชาชนมีมีความสมัครสมานสามัคคีรักใคร่ปรองดอง มีความเข้าใจอันดี ต่อกันในภายภายในชุมชน โดยมีส่วนร่วม ทั้งนี้ในการจัดแข่งขันกีฬาดังกล่าว จะประกอบด้วยประเภทต่างๆดังนี้ หนึ่ง ฟุตบอลชาย สอง วอลเลย์บอลหญิง เนื่องจากปีนี้เราได้มี สาวประเภทสองนะครับได้มาจัดกีฬาฝั่งทิศตะวันออก มาเสริม ให้ ครั้งนี้ยิ่งใหญ่กว่าเดิมนะครับ นะครับคำสำหรับการจัดการแข่งขันครั้งนี้ ได้รับการสนับสนุนอย่างดี จาก ผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านสี่เหลี่ยมท่านสมาชิก องค์การบริหารส่วนตำบลสี่เหลี่ยมท่านกำนันท่านผู้ใหญ่ท่านผู้ช่วย โรงพยาบาลส่งเสริมสุขภาพตำบลสี่เหลี่ยม สถานีภูธรอำเภอประโคนชัย และ ที่สำคัญขาดไม่ได้คือ เด็ก เยาวชนประชาชนทั่วไป ในพื้นที่ตำบลสี่เหลี่ยม ที่ได้ร่วมกันสนับสนุนส่งเสริมร่วมมือร่วมใจ และความสมัครสมานสามัคคี จึงทำให้การจัดงานในครั้งนี้ ดำเนินไปตามวัตถุประสงค์ที่กำหนดไว้ และโอกาสนี้กับผมในนาม ในฐานะ ประธานจัดงาน ใคร่ขอเรียนเชิญ ท่านจักริดทองศรี สมาชิกผู้แทน สมาชิกสภาผู้แทนราษฎรเขตเจ็ดประธานในพิธี ได้กล่าวให้โอวาทแก่นักกีฬา และกล่าวเปิดงานกีฬาต้านยาเสพติดอบต.สี่เหลี่ยม ครั้งที่สิบสี่ประจำปีสองห้าหกห้า ขอกราบเรียนเชิญครับ
ครับท่าน นายกองค์การบริหารส่วน ตำบลสี่เหลี่ยม ท่านสราวุธ สุประโคน ท่าน กำนันตำบลสี่เหลี่ยม ท่านพลกิจเพ่งประโคน ท่านสมาชิกองค์การบริหารส่วนตำบลสี่เหลี่ยม ผู้ใหญ่บ้าน ตลอดจนท่านผอ.และคณะ นักกีฬา และพี่น้องชาวตำบลสี่เหลี่ยมที่เคารพรัก ทุกท่านนะครับ จะเห็นว่ากิจกรรมต่างๆ ที่ได้จัดขึ้นนั้น มุ่งเน้นให้เด็ก และเยาวชนตลอดจนพี่น้องประชาชน หันมาสนใจกับการออกกำลังกาย ด้วยการเล่นกีฬา ส่งเสริมการใช้เวลาว่าง ให้เกิดประโยชน์ ห่างไกลจากยาเสพติดและแต่งอบายมุขต่างๆ รวมทั้งยังเป็นการปลูกฝัง ความมีระเบียบวินัย มีน้ำใจเป็นนักกีฬา รู้แพ้ รู้ชนะ รู้อภัย และรู้รักสามัคคีในหมู่คณะ ชุมชนสังคม และประเทศชาติต่อไป ทั้งนี้ก็ผมเองต้องขออัญเชิญ พระบรมราโชวาทของพระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว ที่พระราชทานให้แก่การกีฬาว่า การรักษาความสมบูรณ์แข็งแรง เป็นปัจจัยของเศรษฐกิจที่ดีและสังคมที่มั่นคง เพราะร่างกายที่แข็งแรงนั้น จะอำนวยผล ให้สุขภาพ จิตใจสมบูรณ์ และเมื่อมีสุขภาพสมบูรณ์ดี พร้อมทั้งร่างกายและจิตใจแล้ว ย่อมมีกำลัง ที่จะทำประโยชน์ สร้างสรรค์เศรษฐกิจ และสังคมของบ้านเมืองได้อย่างเต็มที่ ซึ่งจาก พระบรมราโชวาทนี้ กระผมใคร่ขอให้คณะกรรมการจัดงาน ตลอดจนเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง ผู้ฝึกสอนนักกีฬา นักกีฬา ตลอดจนประชาชนทั่วไป ได้ถือเป็นแนวทางในการปฏิบัติตนอยู่เสมอ และให้ทุกคน ปฏิบัติตามระเบียบ กฎกติกาของการแข่งขันอย่างเคร่งครัด สุดท้ายนี้กระผมต้องขอขอบคุณ ผู้มีส่วนเกี่ยวข้องส่วนอีกครั้งหนึ่งนะครับ ที่ได้เสียสละทั้ง เวลาเสียสละทั้งปัจจัย ร่วมกันจัดการแข่งขันกีฬาขึ้นมาในครั้งนี้ ตัวผมเองต้องขออำนวยอวยพร ให้การจัดการแข่งขันกีฬาในครั้งนี้ สำเร็จลุล่วง บรรลุตามวัตถุประสงค์ที่ทุกคน ตั้งใจไว้นะครับ บัดนี้ได้เวลาอันสมควรแล้ว ก็ผมขอเปิดการแข่งขันกีฬาต้านยาเสพติด อบต.สี่เหลี่ยมครั้งที่ สิบสี่ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบห้า ณ บัดนี้ครับ ขอบคุณมากครับ
พวกเรานักกีฬาใจกล้าหาญเชี่ยวชาญชิงชัยไม่ย่นย่อคราวชนะรุกใหญ่ไม่รีรอคราวแพ้ก็ไม่ท้อกัดฟันทน ฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ ฮ่า ให้ ฮ่า ให้กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก่กองกิเลสทำคนให้เป็นคน ผลของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตาลาลา
เสมอแล้วกลายเป็น
ร่างกายกำยำล้ำเลิศกล้ามเนื้อก่อเกิดทุกแห่งหนแข็งแรงทรหด
ซ้อมกันนะครับตอนนี้
อดทนว่องไวไม่ย่นระย่อใคร ฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษฮ่าให้ ฮ่า ให้กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก่กองกิเลสทำคนให้เป็นคน ผลของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตาลาลา ใจคอมันคง ทรงศักดิ์รู้จักที่นี้ที่ไล่รู้แพ้รู้ชนะรู้อภัยไว้ใจได้ชั่วทั้งรัก ชัง ฮึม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 กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษ ฮ่าให้ ฮ่า ให้กีฬากีฬาเป็นยาวิเศษแก่กองกิเลสทำคนให้เป็นคน ผลของการฝึกตน เล่นกีฬาสากลตาลาลา ไม่ชอบเอาเปรียบเทียบแข่งขันสู้กันซึ่งหน้าอย่าลับหลัง
การจัดงานในวันนี้นะคะคือเราต้องการให้ความเสมอภาคให้ความเท่าเทียมแล้วก็ ในจังหวัดบุรีรัมย์เนี่ยการจัดการแข่งขันที่เฉพาะเพศแบบนี้ยังไม่มีเลยคือเราต้องการสร้างความเท่าเทียมให้กับเพศทางเลือกหรือ ความหลากหลายทางเพศเนี่ยได้มีพื้นที่ในสังคมดังนั้นเราเลยจัดกิจกรรมนี้ขึ้นมาค่ะเพื่อให้ทุกคนได้แสดงศักยภาพทำให้ทำให้คนหรือคนที่กำลังมองมองเพศของเราเนี่ยเป็นภาพภาพลบอยู่เนี่ยยังมองว่าเราพวกเรายังมีในด้านบวกด้วยนะคะเพศอย่างพวกเราคือเพศที่สร้างความสนุกสนานเพศที่มีศักยภาพเหมือนกันเหมือนกับ ชายจริงหญิงแท้ค่ะทีเนี้ยในการจัดวันนี้ ยกเอ่อนอกเหนือจากการที่เราได้แข่งกีฬาอย่างเดียวแล้วเรายังชูพื้นฐานแล้วก็วัฒนธรรม แล้วก็เอกลักษณ์อัตลักษณ์โดยการใช้ผ้าไทยนะคะในการใส่เพื่อเป็นชุดในการแข่งขันด้วยนะคะโดยเฉพาะผ้าซิ่นตีนแดงเนี่ยเป็นผ้าประจำจังหวัดบุรีรัมย์ค่ะ จริงๆการแข่งขันกีฬาหรือไม่ว่าอะไรก็ตามนะคะมันไม่ควรมีการแบ่งเพศเพราะว่าค่าของคนอยู่ที่ผลของงานดังนั้นไม่ว่าจะเพศใด รูปร่างลักษณะอย่างไรทุกคนต้องมีความเท่าเทียมกันค่ะดังนั้นอยากให้ทุกคนเปิดใจไม่ว่าคุณจะเกิดมาในสภาวะแบบไหนในสังคมแบบไหนในการเลี้ยงดูที่ดีหรือไม่ดีแล้วก็เติบโตมาเป็นแบบไหนอนาคตของคุณสร้างด้วยตัวคุณเองและก็อยากให้ทุกคนให้โอกาสสำหรับทุกๆคนที่เขาอาจจะมีปมด้อยที่เขาอาจจะยังไม่ได้รับโอกาสทางด้าน สังคมมากสักเท่าไหร่อยากให้คุณเปิดใจแล้วคุณจะรู้ว่าเพศเพศอย่างพวกเราจะสร้างความสุขให้กับคุณค่ะ
อ่า